สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับช่างกูล Modify นะครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมา แก้ไขปัญหาเบาะมันไม่ยอมล็อกนะครับผม นะครับ นี่ ตัวนี้คือ ตัวเปิดเบาะนะครับ แต่ว่าเบาะตัวนี้นะครับมันไม่ยอมล็อกก็คือปิดได้นะครับ ปิดได้อยู่แต่ว่ามันไม่ล็อกนะครับ นี่นะครับแล้วกดสุดเลยนะครับ นี่เรากดสุดแล้วนะครับอันนี้ กดสุดแล้ว แล้วก็ดึงขึ้นได้นะครับผมก็คือมันไม่ยอมล็อกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันเกิดจากอะไรนะครับผม ครับปกติก็จะมี เบาะมันค้างนะครับก็คือเปิดไม่ออกนะครับแต่ว่าคันนี้นะครับกรณีนี้นะครับ มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือ มันไม่ล็อกนะครับผม นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่ากลไกมันนะครับ มันเป็นยังไงนะครับแล้วทำไมมันถึงไม่ล็อกนะครับ นะครับผม นะครับ อันนี้เป็นหูเบาะนะครับผม ทีนี้นะครับมันจะ คว่ำลงไปในรูนะครับ โอเคกดลงไป กดลงไปแล้วนะครับ นี่ครับเพื่อน กดแน่นๆ <laughs> ดึงได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามา ดูกันว่า ตัวล็อกมันค้างหรือเปล่าครับถ้าตัวล็อกมันค้างมันก็จะไม่ล็อกนะครับก็คือ มันจะกลไกมันจะไม่ยอมล็อกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกลไกของมันนะครับตัวนี้คือเมื่อกี้มัน เวลามันล็อกแล้วนะครับมันก็ดึงขึ้นได้นะครับก็คือกลไกมันจะกลไกตัวล็อกนะครับมันไม่ยอมทำงานนะครับผมก็คือมันก่อไว้เฉยๆนะครับแต่ว่า มันไม่ยอมล็อกนะครับเดี๋ยวเราจะงัดให้ดูนะครับผม งัดให้ดูเลย นี่ครับงัดออกได้เลยนะครับ หูตัวนี้หูเกี่ยวตัวนี้งัดออกได้เลยนะครับ ก็คือ ชุดกลไกมันไม่ยอมทำงานนะครับ วิธีนี้นี่นะครับเราก็ไม่ต้องถอดออกมานะครับเดี๋ยวเรา ก็แค่ล้างทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวเราจะใช้น้ำมันเบนซินนะครับล้างตัวนี้นะครับ ล้างตัวนี้แล้วก็เอาน้ำมันเครื่องหยอดนะครับแล้วก็เอาจระบีหล่อลื่นอีกทีหนึ่งนะครับผม นะครับตัวนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเทสอีกทีหนึ่งก็คือ มันเกาะได้มันเกาะปลายมันเกาะนิดเดียว นะครับเดี๋ยวเวลาเราดึงมันก็สามารถดึงได้เลยนะครับ นี่ดึงได้เลย นี่ครับ มัน จังหวะที่มันเกี่ยวมันนิดเดียวนะครับผม นะครับ มันเหมือนจะแน่นนะครับแต่ว่าเวลาเราดึงมันก็หลุดได้โอเคนี่อาการอย่างนี้นะครับ เกิดจากตัวล็อกมันไม่ยอมทำงานนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำความสะอาดแล้วก็หล่อลื่นมัน น่าจะใช้ได้นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ นะครับเพื่อนเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดนะครับไอตัวล็อกนะครับผม เราจะใช้น้ำมันนะครับ หยอดเข้าไปนะครับ หยอดเข้าไปแล้วก็ขัดขัดขัดอย่างนี้นะครับ ขัดให้มันสะอาด
ปืนใส่
นะครับ
เอาปืนมาใส่ตรงกลาง หรือว่าจะเอาอันนั้น
อะไรแค่นี้
มันใหญ่มันไม่มีถ้าจะทำเนี่ย มันไม่มีแล้วตอนนี้เลยนะเขาไม่เอามาขายเลยอ่ะไม่มีคนไปซื้อค่ะซื้อน่ะ
ตัวเกี่ยวตัวนี้นะครับ
ฮะ เอาแต่ล้อมัน เอาแต่โครงมันเนี่ยนะเอาแต่ล้ออันที่มันหมุนน่ะ
มันมาไว้ตรงกลางให้หน่อย
เออ เดี๋ยวก็
โอเค เมื่อกี้ตัวล็อกมันไม่ยอมทำงานนะครับผม
หัวมันมาอยู่ตรงกลางให้หน่อย
นะครับนี่ครับ
กลางไหน
นี่ครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ
นี่ไง
ก็คือ
ใช่
มันฝืดนะครับ
อยู่ตรงนี้เนี่ย
เวลามันฝืดแล้ว
อยู่ตรงกลาง
อ๋อมันก็หมุนได้
ตัวเกี่ยวตัวนี้ครับมันลงก็จริงแต่ว่าต
ตรงกลาง
ัวที่เป็นกลไกล็อกนะครับมันไม่ยอมทำงานนะครับมันก็เลย เกาะไว้นิดเดียวนะครับพอมันเกาะไว้นิดเดียวนะครับเราดึงนิดเดียวมันก็หลุดแล้วครับ แต่ทีนี้เราทำความสะอาดแล้วมันก็ลื่นแล้วนะครับ หูเกี่ยวตัวนี้มันก็ทำงานปกติแล้ว นี่ครับตอนนี้มันทำงานปกติแล้วแล้วก็ มันก็ล็อกได้แล้วครับผมตอนนี้ดึงขึ้นไม่ออกแล้วนะครับ ดึงไม่ขึ้นแล้วนะครับผม นี่ครับ ต้อง นะครับ อันนี้ไม่ยากนะครับผม ไม่ต้องถอดมานะครับไม่ต้องถอดมาทำนะครับ ก็ทำความสะอาดแล้วก็หล่อลื่นนิดเดียวนะครับ นะครับทีนี้น่าจะโอเคละเดี๋ยวเราลองดูนะครับลองปิด เวลาเราใส่จระบีมากมันก็ดีอย่างเสียอย่างนะครับเวลา ใส่จระบีเยอะมันก็เป็นเหตุให้ฝุ่นมาจับมาเกาะได้นะครับ แต่ถ้าไม่ใส่เลยมันก็ การหล่อลื่นมันก็ไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้เราใส่น้ำมันเครื่องแล้วเราก็เป่า ใส่พอประมาณนะครับใส่เยอะแล้วเดี๋ยวฝุ่นมันเกาะเยอะนะ ฝุ่นเกาะก็ใช้ได้แป๊บเดียวก็เดี๋ยวเราใช้จระบีหยอดไป สักหน่อยนะครับผม เพื่อให้มันลื่นๆนะครับแต่ก็ใส่นิดเดียวพอ ใส่เยอะแล้วเดี๋ยวฝุ่นเกาะ นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาลมเป่าเข้าไป เป่าให้จระบีมันเข้าไปข้างใน ตามด้วยน้ำมันสักหน่อย เสร็จแล้วเราก็เป่านะครับ ไม่ให้มันค้างเยอะ ฝุ่นจับ ทีนี้เราก็ได้นี่นะครับ สะอาดแล้วนะครับ แล้วเรามาเทสดู โอ้โหแน่นเลยนะครับผม ครับเพื่อนๆหลังจากที่เราล้างทำความสะอาดแล้วก็หล่อลื่นนะครับ ตัวล็อกตัวนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับผมอันนี้ก็ ใส่ได้ปกติแล้วนะครับ เราได้นะครับ เมื่อกี้มันไม่ยอมล็อกนะครับอันนี้ล็อกได้แล้วเดี๋ยวเราจะ กดตรงกุญแจ โอเค ไปได้แล้วนะครับผม ครับนี่ล็อกเรียบร้อยครับ ครับเพื่อนๆครับเพื่อ คลิปนี้นะครับเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับตอนนี้ผมได้ทำตัวล็อกแบบจำลองมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวที่ผมได้ทำจำลองไว้นะครับนี่ครับ นี่เลยอันนี้เป็นตัวล็อกเป็นกลไกของ ตัวล็อกเบาะนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่า เมื่อกี้ที่มันล็อกไม่ได้นั้น เพราะอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ครับตัวนี้มันจะเด้งเข้านะครับเวลากดเบาะนะครับ นะครับผม เนี่ยนะครับ ก็คือ แล้ว ตัวนี้มันก็ล็อกไม่อยู่นะครับ
เน่า
เนี่ยมันก็ดึงออกได้
เน่า
นะครับมันดึงออกได้นะครับ
เน่า
เพราะว่า เพราะว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ฝืดนะครับ ตัวนี้ฝืดมันไม่ยอมเด้งให้ไปล็อกนะครับ ตัวนี้ขาตัวนี้มันไม่ยอมล็อกนะครับผม มันก็เลย หัวเกี่ยวตัวนี้นะครับ มันก็เลย เด้งคืนได้นะครับนี่ครับ มันเกาะไว้นิดเดียวนะครับ ผม ตัวนี้มันเกาะไว้นิดเดียวนะครับ มันก็เลยไม่ล็อกนะครับ ผม พอเรายกนิดเดียวมันก็หลุดแล้วนะครับ
ขี้เน่าเลย
นะครับ อันนี้คือ เราทำแบบจำลองมาให้นะครับ ผม อันนี้ครับ แบบจำลองจากของจริงนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับพอเวลาเราออกแรงดึงนิดเดียวมันก็หลุดแล้วครับนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดชุดนี้ ชุดนี้กับชุดนี้นะครับทำความสะอาดให้มันลื่นๆนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูกันว่าเวลามันลื่นแล้วมันจะล็อกไหมครับ เดี๋ยวเราดูกันเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนหลังจากที่เราได้ทำการหล่อลื่น ตัวนี้กับตัวนี้แล้วนะครับ ผมเวลาเราหล่อลื่นเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะลื่นแล้วนะครับ นะครับ ทีนี้มันก็จะลื่นแล้วนะครับเนี่ยมันก็จะลื่นแล้ว โยกได้ง่ายสบายเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเวลาที่ใช้งานจริงมันก็จะลงในลักษณะนี้นะครับ ตรงนี้นะครับปึ๊บ นะครับ มันก็จะล็อกไว้นะครับ ตัวขาเกี่ยวตัวนี้มันจะเกี่ยวไว้นะครับ มันจะเกี่ยวไว้ ทีนี้มันก็จะดึงไม่ออกแล้วนะครับผม นะครับถ้าเราไม่เห็นภาพเราก็จะดูอย่างนี้นะครับ แต่วิธีการปลดล็อก ปกติ มันก็จะมีตัวมาเกี่ยวตัวนี้ออกนะครับ ปุ๊บ มันก็จะเด้งขึ้นนะครับผม นะครับ นะครับเพื่อนๆอันนี้คือกลไกของตัวล็อกเบาะนะครับ นะครับ อันนี้มันล็อกไว้ละ นะครับมันล็อกไว้นะครับแน่นแน่นนะครับ เวลาเราบิดกุญแจนะครับ มันก็จะมาเตะขาตัวนี้ ปึ๊บมันก็จะเด้งขึ้นอย่างเงี้ยครับผม นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ทีนี้มันก็จะล็อกแน่นเลยครับ ดึงไม่ออกนะครับ เพราะว่าขาตัวนี้มันเกี่ยวตัวนี้ไว้ มันล็อกไว้อยู่ นะครับผม เวลาไขกุญแจนะครับ เวลาไขกุญแจมันก็จะดึงออกลักษณะนี้ ปึ๊บมันก็จะเด้งออกอย่างนี้นะครับผม แล้วเวลาเข้ามันก็จะเข้าอย่างนี้ครับ นะแล้วมันก็จะล็อกเองอัตโนมัติ นะครับ ล็อกแล้วดึงไม่ออกเลยนะครับผม นะครับผม อันนี้คือ แบบจำลองของ ตัวล็อกเบาะนะครับผม ถ้าตัวนี้มันเป็น มันมีฝุ่นจับ หรือว่าตัวนี้ครับ ถ้ามีฝุ่นจับระหว่างตัวนี้กับตัวนี้นะครับ มันฝืดนะครับ มันก็จะทำให้ เบรกล็อกไม่อยู่หรือว่าเบรกค้างได้นะครับผม ถ้าเบรกไม่ล็อกมันก็จะค้างนะครับ มันมีสองแบบนี้นะครับผม เราก็ ต้องคอยทำความสะอาด แล้วก็คอย หยอดน้ำมันนะครับหล่อลื่นมันนะครับผม นะครับ เรามาดูอีกทีครับ เนี่ย เวลาเบาะลงมันก็จะลงอย่างเงี้ยครับ เนี่ยมันจะล็อกไว้เลย ดึงไม่ออกนะครับ เวลาบิดกุญแจมันก็จะ เด้งออกอย่างเงี้ย ปึ๊บ ปึ๊ก แล้วก็ ปึ๊กอย่างเงี้ยครับผม นี่นะครับอันนี้เป็นแบบจำลองนะครับผมมันไม่ใช่ จำลองของตัวนี้นะครับ จำลองของ ตัวนี้นะครับผม มันเป็นแบบจำลองนะครับผม <laughs> ครับบางคนยังไม่เคยเห็นนะครับเราก็จะทำมาเป็นแบบ จำลองมาให้อย่างนี้นะครับอันนี้คือกลไกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่างกูน Modify ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ